การชุมนุมจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณหนูนะคะของคุณหนูทั้งคุณหนูของพวกเธอเนี่ยนะคะมีสติมีปัญญามีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพ
อืม
นาทีนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ศักยภาพประเทศจะต้องไปต่อกรในสภาวะโลกกำลังเป็นแบบนี้นะคะ เอาอีนี่นำหน้าเนี่ยไม่ได้หรอกค่ะ ชิบหายค่ะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันอีนี่จะนำหน้าพวกเธอโง่ๆอย่างพวกเธออีคนโง่ๆแบบนี้นำหน้า
อืม
เธอก็สบายใจสิคะเพราะโง่พอโง่ไงแต่ขณะเดียวกันประเทศชาติเนี่ย
เออ ไม่เป็นภาระมาก
จะมาเอาอีนี่เป็นภาระเอาพวกมึงมาเป็นภาระอีกไม่ได้นะคะ นี่ลดไปเยอะไหมคะ skill อะพวกมึงอะลดไปเยอะไหมทั้งพรรคเนี่ยมีคนมีความสามารถแค่นี้เหรอปะโถกูก็นึกว่าจะแน่จริงแหม
อืม อืม เออ
กูก็นึกว่าเจ๋งนึกว่าจะเข้ามาทำแต่ความดีความชอบที่ไหน
เจ๋งดอกจิกกันเหรอคะ <laughs>
โอ้ เจ๋งดอกจริงมันไปไหนแล้ววะมันยังหนีเลยนี่นึกเข้ามานึกว่าจะทำความดีความชอบ
เออ
และนี่เข้ามาเสือกทำความแต่ทำแต่ความชั่วคราวนี้คำถามก็คือ
อืม
อะไรมันชั่วยังไงดร.มาริกาเอาอีนี่คาสิโนมึงว่าดีเหรออีนี่มึงบอกว่าขายชาตินี่มึงว่าดีเหรอเอาอีนี่
อืม
มึงไปเอาความลับของชาติไปให้กับชาติอื่นมึงว่าดีเหรอที่แต่ละอย่างแถวบ้านเรียกชั่วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ทำความดีความชอบเสือกเข้ามาทำแต่กรรมชั่วคำถามก็คือแล้วคนไม่ไล่อยู่ไหนได้ล่ะเอาอีนี่เดินพลาดเองที่ไหนได้มาแต่ละเดินแต่ละตา
เออ อืม
เดินเองพลาดเองทั้งนั้นเลยมีใครบังคับให้มึงเนี่ยปล่อยคลิปโทรศัพท์ไหมมีใครบังคับให้มึงเนี่ยโทรศัพท์ไปหาฮุนซินไหมจนกระทั่งออกมาเนี่ยเป็นหลักฐานคาโลกคาจอขนาดนี้